สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับผมสวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ลุงป้าน้าอา เอื้อยอ้ายสู่สุคนเด้อครับผมมื้อนี้สองบ่าวพามา ตัดบักแข้งครับผมมีพี่น้องเพิ่นสั่งครับ
เป็นหน่วยอ่อนๆครับผม นี่ก็เจอกับปีเนาะ
บ่ได้ปลูกไว้เด้อครับผมนี่ทั่วสวนเลยครับผม
เกิดเอง
เกิดเองทั่วสวนครับผม
เป็นแม่น้ำนกโบจักเนาะ
บ่าวพุ่มเก็บได้
หลายเติบครับ
ฝาหนึ่งแล้วครับบักหลายหนึ่งเป็นโล2โลได้แล้วครับผม
นี่เป็นหน่วยอ่อนๆครับผม
ครับ
กินกับแก้วกะปิ เอาประกัดเป็นหน่วยเป็นหน่วยเลย นี่เป็นหน่วยอ่อนๆครับ
มื้อนี้อยู่ในหัวในสวนครับผม
นี่ครับ ตัดไปขายครับอุ้ยโลนึงก็ หลายบาทอยู่ได้ครับนี่
60-70ครับผม
แมนครับ ได้ค่าขนมอยู่ครับนี่เห็นไหม มันกำลังขึ้นไหม
โอ้ เป็นพวงเลยครับผม
มันขึ้นจังห้องไง นี่ครับ
ตัดไปน้ำแตงไปน้ำครับผม
ตัวนี้เพิ่นออกมาไก่ต่อมาก็สิแต่งให้เพิ่นขึ้นไหมครับแตกออกมาอีก
ครับ สองบ่าวบ่ได้ปลูกเด้อครับผม <laughs> มันเกิดเองครับผม มาน้ำดินน้ำดอนมาจักเนาะบ่าเนาะ
แม่นเต็มนะครับพูนถ้าพุ่นก็มีครับแต่ว่าพุ่นตัดมาแล้วครับ
ครับ เป็นเศร้าต้นครับผมบ่าวพุ่มแตงไปน้ำเหรอครับ
แม่นครับ พ่อหน่อยได้นี่มึงเนี่ย
พอดีเพิ่นสั่งครับ
เออสิได้เก็บทรงเพิ่นเนาะ
ครับ โอ้ซ้ำนี่ก็มีราคาเนาะเงินหลายครับผม
เห็นบ่ทางที่ห้องเขาเมืองไม่เบามันปลูกเป็นไรสองไรได้นี่
แม่นบ่
แม่น
นี่พื้นที่6-6 2 บาทสิตัดปลูกอยู่ครับผม
แม่นครับ
โลละ60-70พุ่นเด้ครับ
แพงครับนึกว่าจะถือเห็นไปซื้อในตลาดอุ้ยคือให้หน่อยเนาะเอาไปเอามาราคาเพิ่นแพงครับ
ที่แรกบ่าวพุ่มคิดว่าโอ้บ่เก็บดอกสิตัดถิ่ม คันพ่อพี่น้องมันว่าอย่าไปตัดถิ่มเด้อย่าไปตัดถิ่มเด้ บ่ฮู้บ่ว่ามีราคา บ่าวพุ่มบ่ฮู้อีหลีครับผม
เพิ่งมารู้นี่แหละครับ
ครับ
ตัดแต่งไปนำครับ ยังมีหน่วยกำลังเกาะออกมาอยู่
เอาเบิดเลยนี่บ่าวสุดนี่
นี่มา
ครับผม นี่ตัดออกเลย
พอดีตัดออกให้เป็นแตกไหม
นี่น้ำงาเพิ่น นี่ เดี๋ยวค่อยไป แต่งใบออกครับผม นี่เก็บว่าแข้งให้เบิ่งครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อครับผมอยู่ในหัวในสวน
พ่อในค่า
ตัดหญ้าไปนำครับผม
ขนมนมเนยอยู่ครับ
<laughs>
10 บาท 20 บาทก็ยังดีเนาะ
ครับ
สิตัดเบิดกับอะไรไหมดอกเพิ่น
ตัดเบิดเลยบ่โอ้ตัดเป็นพวงอะไรเนาะแต่ตัวไหนมีดอกก็แต่งเอา
นี่ดอก แต่เราเป็นพวง ก็เลยตัดเลย
จั่งซี้ก็มีรายได้เนาะ
แม่นเดี๋ยวค่อยเอาไปแต่งในห้องครับ
ครับโอ้ได้บักหลายหนึ่ง
พี่ล่ะ เต็มเลยครับนี่ ที่ข้าวสีทั้งหลาย
โอ้ต้นนี้ดกเนาะเดี๋ยวต้องใส่ปุ๋ยเพิ่นแล้วครับผมใส่ฝุ่นครับผมเพราะว่าอยู่ในป่ายางนาครับผมใส่สารเคมีบ่ได้
ต้น แม่นครับ
ที่เรียกว่าสิตัดถิ้มเด้ครับผม
ผมคิดว่าจะเป็นรายได้
ครับ ถ้าพี่น้องท่านใดอยากได้
นี่ล่ะ หน้าเดียว
สามารถส่งได้เด้อครับผม
แม่นครับ
ครับ สองบ่าวกำลัง ตัดแต่งกิ่งครับผม
แต่เป็นไฟโค่นเพิ่นนี่แหละครับ
ครับ อยู่ในตลาดจะโลละ100พู้นเนาะ
อุ้ยบ่ว่าแล้วนี่
อยู่นำบ้านก็ละ
แต่ พอขายอยู่น้ำบ้านสิก็60-70แล้วแหม
แม่นครับผม
ไปฮอดทางหน้าอีกทีละได้เบิดครับนี่
นี่
บาต้นมักหน่วยซ้ำนี่ กินกับแกงกะปิกัดเปาะเปาะเปาะ
ตัดออกเลยเปล่า ตัดใส่ อันนี้เลยครับ ที่แรกว่าผมว่าสิมาแต่งกิ่งซื่อๆครับผมพอเห็นหน่วยเพิ่นพอเก็บแล้ว
นี่เด้อ อุ้ยเป็นปุ่มบักใหญ่เลย
แม่นครับผม คือเจ้าปิดเป็นหน่วยเป็นหน่วยบ่เปล่าปิด
ไปขายบ่
แม่น
บ่เด้อ
เป็นเฮ็ดเป็นชุ่มเป็นซุ่มจั่งซี้บ่
แม่เขาจะเอาเป็นช่อเป็นช่อจังซี่ล่ะ
เป็นช่อเป็นซุ่มเป็นซุ่ม
เป็นซุ่ม โอ้ย ว่าผมก็เดินเป็นซุ่มเป็นซุ่มมาตัวนี้
เป็นช่อเป็นช่อจั่งซี้บ่เปล่า
แม่นเป็นช่อแต่ว่ามันเป็นซุ่มเด้ เจ้าอยู่บ้านเดียวกันกับข่อยบ่นี่ <laughs> เพิ่นก็ตัดจังซี่ล่ะ หรือบ่อยู่ในกรุงเทพน่ะเพิ่นสิได้เป็นหน่วยได้ใส่ถุง
แม่นบ่
แม่นใส่ถุงห่อนบ่หลายดอก
โอ้ส่ำนี้ก็เป็นราคาเนาะ
ยุ่มเดียว10 บาท
โอ้ย
อยู่ในกรุงเทพเด้
สงสัยต้องได้ปลูกเพิ่มจักงานแล้วครับผม นี่
นี่ล่ะ
โอ้ย
การแห้งใส่ปุ๋ยนี่เราบ่ได้ใส่ปุ๋ย ใส่แต่ฝุ่น
เอาไปป่นเนาะ
ปกตินี่ แม่นเพิ่น
ตำ เนียนบักเขือบักแข้งครับผม
บ่ว่าแล้ว
มายังเหลืออีกอยู่เปล่า พี่ฟังพี่ ตัดแต่งออกเพราะว่า เบิดสุดนี้แล้วเพิ่นให้เพิ่นขึ้นใหม่ พี่ทำปลายพี่เต็มหนึ่ง พู้น
พี่เด้
เล็มเอาตัวใด
ตัดไปเทิงนี้เลยให้มันแตกใหม่
แม่นบ่ แม่นอยู่ดอก
นี่ ได้เบิด
เบิดเวียกแล้วเด้ครับผม <laughs> อัน ถ่ายคลิปบักแข้งให้เบิ่งครับผม ถ้าพี่น้องท่านใดมักหรือว่าสนใจในคลิปแบบนี้ก็คอมเมนต์มาได้เด้อครับผม
แม่นครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อครับ
ยังมีหลายอยู่ครับ
ครับ
พี่น้องผู้ใดอยากได้น้ำสองบาวหรือบ่ขี้คร้านไปซื้อตลาดก็สั่งน้ำสองบาวได้ครับ
สามารถส่งได้เนาะ
แม่นครับ
ครับ
สามารถก็ ส่งตามราคาท้องตลาดนะครับผม
นี่ครับ
ดีละ ต้นไหนงามๆครับ
บ่ได้ใส่สารเคมีครับผม
แม่น
ปราศจากสารเคมีเพราะว่าอยู่ในป่ายางนาครับ ตัวนี้มีดอกอยู่ตัดเอา ตัวใดมีหน่วยแก่ก็บ่เอา แก่บ่
มีแกเนี่ย
ครับ
ตัดออก นี่เนาะ ตัดเป็นสีกระทรง
นี่โอ้ ยังเหลืออีกอยู่บ่าวพุ่นเทิง
หลาย
เราต้องเก็บรุ่นนี้ให้เบิดครับผม
แม่นครับ เพื่อให้เพิ่นเกิดรุ่นใหม่จั่งซี้นี่ เกิดเบิดบ่
เห็นบ่ แต่งให้เพิ่นต่ำๆเลยบ่
เราต้องตัดยอดเบิดออกเนาะ
จะบ่ได้เก็บง่ายแม่น เออ เขาจะบ่ได้ยื้อสูง
ได้เบิดนี่ โอ้
โอ้นี่บ่เขากินจั่งซี้บ่
นี่แหละแซ่บ
บางคนคือสิมักคักเนาะ
บ่ว่าแต่คนแล้วข้อยก็มัก
แม่นบ่
หนักตึงมือเดะ ได้เป็นขีด
มีเป็นเกือบ20อยู่ครับผม เพิ่นเกิดเองต้นไม้ก็มีครับผม
บ่าวต้นตัดหญ้าเนี่ยก็ตัดถิ่มไปนำก็มีครับ
แม่นบ่ทีหลังอย่าตัดเด้อบัด
แม่น แต่กี้บ่ได้คิดว่าสิมาเก็บไปส่งเพิ่นจั่งซี้เนาะ
แม่นครับ โอ
นี่
้
ของสีต่อไป
บางอย่างก็มีราคาตัวนั้นเนาะ
มีราคาทุกอย่าง ของตลาดอยู่ในกรุงเทพแพง
ต้นนี้หลายกว่าหมู่ครับผม
อันนี้ยังแต่ดอก
คนทางผมก็มี ยังเหลืออยู่
ต้นนี้บ่
แม่น
ถ้าอยากแต่งสีตัวใส่ถุงไปเลย
โอ้มีแต่กินกับป่นกับแจ่วแซ่บเนาะ
อู้ทางนี้เลย นี่เราก็ใส่ถุงไปเลยตรงเดียว
ต้นนี้เล็มเอาเพราะว่า
ดอกมันนี่เลย
ดอกมันมีหลายอยู่ครับผม
ว่า
ช่วง
อากาศกับแปรเปลี่ยน
ปีก่อนนี่เอ้ยแนทเพิ่นมาเนาะเพิ่นเก็บเอาเก็บเอาอยู่
แม่น
มีแต่หน่วยงามๆครับผม
เพิ่นพาญาติๆเพิ่นมา
สองบ่าวก็บ่ได้สนใจครับ ที่แรกว่าสิตัดถิ้มครับ
ปีนี้มานี่มีแนวตอนเอื้อยหลายอยู่ทั้งหน่อไม้ <laughs> ทั้งหัวหอมทั้ง
อันนี้เนาะทั้งบักแข้งเนาะแต่งไว้อย่างดีครับผม
แม่น บักแข้งนี่เพิ่นเก็บอยู่แล้วปีกายเพิ่นก็เก็บ
ครับ
นี่ล่ะ
นี่บ่าว
นี่บ่
ต้นนั้นต้นนั้นพวงน้อยๆใกล้ๆกัน
ไอ้นี่
นี่บ่แม่นต้นนั้นต้นนั้นได้อยู่บ่ได้อยู่มั้ง ได้อยู่
ได้อยู่แต่คันไปส่งตลาดเพิ่นก็สิเอาหน่วยประมาณนี้หน่วยน้อยๆจั่งซี้ก็จงไว้ก่อนมื้ออื่นมาเก็บพอดี
แม่น นี่เด้ปุ่มหนึ่ง นี่นี่ นี่ พุ่นปุ่มหนึ่ง
เพิ่นเหลือคือหลายเดะ
พุ่น นี่นี่ ยังเหลืออยู่พี่ทั้งเทิงพี่บ่าว
แม่นบ่ได้ใส่ มีเพลี้ยอยู่ตัวนี้
เออพี่อะบ่เป็นหยัง ธรรมชาติครับผม
บ่เป็นหยังแม่นธรรมชาติ
ใส่น้ำส้มควันไม้สีดเอาครับผม
แม่น มีเด้เนาะอยู่เถียง
นี่ครับ นี่เด้ปุ่มหนึ่ง นี่ได้เบิดนี่
ไป
พุ่นทั้งเทิง โอ้ได้หลายเติบแล้วล่ะ
อุ้ยแต่ตัวเดียวก็ได้เป็นโลเนาะ
แม่นครับ บ่าวต้นกำลังตัดหญ้าเด้อครับผม บ่าวภูมิเอิ้นบ่าวต้นมาถ่ายคลิปครับผม
พอดีพักพอดีมีเพิ่นมีแต่ดอกของมันน่ะ
งามแฮงครับผม
เพิ่นที่นี่เพิ่นออกต่ำๆ
โอ้ย งามคักงามแน่
ได้เป็นโล2โลได้ต้นเดียวนี่
แต่งไปนำครับผม ปีนี้ต้องได้เห็นจัก ต้นแล้วเนาะ
ต้นนี้เอาออกอยู่บ่ว่า
เป็นเต้าฮะ
ช่วงนี้เอาออก
เอาออกอยู่ว่า
เดี๋ยวใส่บ่าวพุ่มแต่งครับบ่าวต้นก็จะไปตัดหญ้าต่อจักหน่อยครับ ถ้าแต่งสิแล้วเพิ่นสิขึ้นจะเลยจะเลยเนาะบัดนี้
นี่คือ แม่นครับผม ท่วมหัวเลยครับผม ไปต้นไม้เปล่า
นี่บ่
มีอีกอยู่ ส่วนนี้ยังหน้ากับต้นหญ้าใหญ่ครับผม
ต้นน่าถ่วมหัวแง่มือแล้ว ต้นนี้เอาเลยบ่ทั้งไหน
เอาแล้ว คุณเหลือต้นข้างๆกัน
บักฮุ่งสุกบ่มัน โอ้หันบักฮุ่งสุกถิ่มแต่ว่าซีหน่วยเนาะ
เดี๋ยวค่อยเอาไปให้ไก่เนาะพอดีเอาไก่มาลงครับผม
แม่นเดี๋ยวจะเอาไก่มาลงครับ
ไก่กับเป็ดครับ
อ๋อนี่เดี๋ยวบ่ทันตัดได้นี่
ใส่นี่บ่าวพุ่มตัดไปแล้ว
แม่นบ่
แม่น
ต้นพุ่นบ่
ใส่ล่ะ
ยังต้นไหน
ต้นนี้มันนี่ได้อยู่บ่เล่มเอาแน่
เล็บเอาได้เลย
มีบ่ คือจังหน่อยๆอยู่บ่โอ้ ได้เป็นบางจุ่มอยู่
หน่อยก่อน
แต่งให้เพิ่นสูงครับผม
แป๊บเดียว
นี่เด้
ได้อยู่ตัว
ได้อยู่นี่
แต่งงานขนมน้ำให้มันขึ้นไหม
นี่ว่ากระจกกระแจกหน่อยๆนี่เด็ดเอาเลย บ่แม่นตัวนี้บ่พอเอาคุณเด้
ไปตัดถิ่มได้บ่มีดอกบ่
นี่ นี่จังซี่ เล่นออกเลย ไปยังเหลือเป็นหน่อยๆอยู่
แม่นนี่ เพิ่นอันนี้แล้ว
หน่วยเพิ่นอันเขียวๆแห้งๆนี่ตัดออกได้บ่
แต่งหน่อยเพิ่นเกิดใหม่ แล้วเพิ่นก็แตกขึ้นมาใหม่
เห็นว่าต้นผีป่ะต้นนี้บ่าวเพิ่งเก็บแล้ว
โอ้บักนัดอันนี้บักนัดปลาเด้อนี่
ทางไหนปลาได้ครับผมนี่
แม่ตั้งแต่ยามันปลูกไว้ไหม
ครับ โอ้นะผลงานครับผม มาแข่งงามๆครับผม เอาไปใส่ถุงขายน้ำมันก็ยังได้เลยครับผม
บ่ว่าแล้วนี่ นี่แหละงามเลย
มีแต่หน่วยงามๆครับผม
เพิ่นสิแต่งเป็นพวงน้อยๆ
รอบหน้าถ้าพ่อใหญ่แม่ใหญ่ลุงป้าน้าอาท่านใดสนใจก็ทักมาหาสองบ่าวได้ครับผมเพราะว่าส่ง
แม่น
ธรรมดาก็ได้เนาะ
แม่น
ครับผมบ่เป็นหยังครับ
ไปรษณีย์มื้อเดียวก็ฮอดครับ
แม่นครับผม นี่
บ่ได้จำเป็นต้องส่งแช่เย็นเนาะ
ครับบักแข้งจากธรรมชาติครับผม
บ่มีสารเคมีหยังครับนี่
ครับ นี่งามๆเลยอู้งามเนาะ
งาม เนื้อก็ต้องพอดีกิน
ของธรรมศาสตร์ครับผมเกิดจากธรรมศาสตร์ เอาละครับผมสำหรับคลิปนี้บ่าวพุ่มกับบ่าวต้นขอลาไปก่อนครับผม คลิปนี้กับบ่มีหยังไรครับผมพาพี่น้องมาตัดหญ้าครับ มื้อนี้เข้าป่ายางนาครับผมมื้ออื่นเข้าสวนบักพริกครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวพุ่มกับบ่าวต้นขอลาไปก่อนครับผมบ่าวพุ่มสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มื้ออื่นจะมาลุ้นว่าสองบ่าวสิพาไปเฮ็ดหยังครับ
ครับ